25 ณ กรุงเนปิดอว์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ขอบคุณชาติสมาชิกเข้าใจสถานการณ์ในเมืองไทย พร้อมเสนออาเซียนให้มีความสำคัญกับการยกระดับชีวิตประชาชน เพื่อสร้างความแข็งแกร่งอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาภริยา เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติ กรุงเนปิดอว์ สหภาพเมียนมา ร่วมกับผู้นำอาเซียนอีก 9 ประเทศ และเลขาธิการอาเซียนโดยนายเต็งเส่งประธานาธิบดีสหภาพเมียนมา ประธานการประชุม กล่าวสุนทรพจน์เปิดการประชุมต้อนรับนายกรัฐมนตรีของไทย และประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซีย ที่ได้เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนเป็นครั้งแรก ภายหลังพิธีเปิด ผู้นำอาเซียนได้เข้าร่วมการประชุมเต็มคณะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของเมียนมา และแสดงความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาเซียน และการร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งแรกและหวังว่าจะได้มีโอกาสเยือนประเทศสมาชิกครบทุกประเทศในไม่ช้า พร้อมกับกล่าวขอบคุณประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าใจต่อสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเสนอว่าในปี 2558 อาเซียนควรให้ความสำคัญกับประเด็นเร่งด่วนที่ควรดำเนินการให้เกิดผล ได้แก่การส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิก ความพร้อมในการรับมือกับปัญหาข้ามชาติมากขึ้น โดยเฉพาะปัญหาการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติการเร่งการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคให้แล้วเสร็จในปี 2558 และอาเซียนต้องร่วมกันรับมือกับภัยพิบัติ สำหรับประชาคมอาเซียนภายหลังปี 2558 จะต้องร่วมกันมองไปข้างหน้า รับมือกับการเปลี่ยนแปลง ให้ความสำคัญกับวาระของประชาชน ยกระดับการดำรงชีวิตของประชาชนในเรื่องต่างๆ รวมทั้งพัฒนาภาคการเกษตรให้มีความแข็งแกร่งอย่างยั่งยืนที่สำคัญ อาเซียนต้องรักษาความเป็นหนึ่งเดียว และต้องมีบทบาทนำในกรอบความร่วมมือที่อาเซียนเป็นผู้ริเริ่ม สำหรับเรื่องอีโบลา เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องร่วมกันเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไข โดยไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนบวก 3 ซึ่งอาจจัดขึ้นในเดือนธันวาคม เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน นายกรัฐมนตรียังเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียครั้งที่ 12 เพื่อติดตามความคืบหน้าความร่วมมือและทิศทางอนาคต และการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นครั้งที่ 17 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาความเชื่อมโยงในภูมิภาค และการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นายกรัฐมนตรียังได้มีโอกาสหารือทวิภาคีกับนายนเรนทราโบดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย โดยนายกรัฐมนตรีชื่นชมนโยบายของนายกรัฐมนตรีอินเดีย ที่เน้นการกินดีอยู่ดีของประชาชนทุกภาคส่วน ตรงกับนโยบายพัฒนาประเทศของรัฐบาล และในปีนี้ไทยจะมีงานนิทรรศการเกี่ยวกับหลักปรัชญาด้านการพัฒนา
ก็ขอขอบพระคุณที่ท่าน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมหาตมะคานธี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีอินเดียกล่าวถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พร้อมชื่นชมสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอินเดียมาโดยตลอด พร้อมจะส่งผู้แทนร่วมงานนิทรรศการที่ไทยจะจัดขึ้น และตอบรับที่จะร่วมการประชุมสุดยอด ACD ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมในปีหน้า นายกรัฐมนตรีทั้งสองยังหารือถึงความร่วมมือระหว่างกัน รวมทั้งเห็นร่วมกันที่จะผลักดันข้อตกลงเขตการค้าเสรี ระหว่างไทยอินเดีย และการเร่งรัดความตกลงการยกเลิกภาษีซับซ้อน เพื่อประโยชน์ต่อการค้าการลงทุน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย